พอกันทีกับปัญหาผมร่วงผมบาง มาหยุดปัญหาเส้นผมกับ Havilah ด้วยโปร PayDay ช้อปสุขใจได้ของแถมที่จัดมาเพื่อทุกคนเลยค่ะ รอบนี้จัดโปรโมชั่นราคาดี พร้อมของแถมจัดเต็มมาให้ถึง สอง เซตดังนี้ค่ะ ชุดที่ หนึ่ง เอช แปดสิบเอ็ด แชมพูลดผมร่วงขนาด สามร้อย มิลลิลิตร หนึ่ง ขวด มาพร้อมกับแฮร์โทนิก หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จำนวน หนึ่ง ขวด แถมฟรีไปเลยค่ะ ครีมนวดผมสูตรทองคำขาว ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จำนวนถึง สอง หลอด จากราคาปกติ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท พิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ส่วนชุดที่ สอง เป็นชุด เอ็ม เจ็ดสิบห้า แชมพูลดผมร่วง ขนาด สามร้อย มิลลิลิตร หนึ่ง ขวด มาพร้อมกับแฮร์โทนิคปลูกผม ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จำนวน หนึ่ง ขวด แถมฟรีไปเลยค่ะ เซรั่มสปาผมสวยขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร จำนวน หนึ่ง ขวด จากราคาปกติ สองพันแปดร้อยสามสิบ บาท พิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นนี้จะเฉพาะวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นค่ะ แล้วมาดูแลเส้นผมด้วยกันไปกับ Havilah นะคะ